สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้มีข่าวมาฝากครับเรื่องเกี่ยวกับ GTA 6 ครับอาจถูกแบนในบางประเทศครับนี่แล้วก็ในคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมาเฉลยนะครับว่าเป็นประเทศไหนและเหตุผลอะไรนะครับทำไมถูกแบนล่ะครับพี่นะครับแล้วก็การแบนครั้งนี้ครับอาจส่งผลให้คนถึง 140 ล้านคนไม่ได้เล่นเกม GTA เลยนะครับทุกคนนะโอ้โหเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ140 ล้านนะครับทุกคนนะประเทศไทยเรามีแค่60 กว่าล้านครับทุกคนเอ่ยโอ้โหนี่แบบบอกได้เลยว่า2เท่ากว่าๆเลยทีเดียวเชียวครับนี่อ่ะเฉลยเลยแล้วกันครับประเทศที่อาจจะถูกโดนแบนครับก็คือประเทศรัสเซียเองครับแต่ตอนนี้ยังไม่โดนแบนนะก็คือเขาขู่จะแบนเกมนี้ครับก็คือเกมนี้ครับอาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงนั่นเองครับก็เลยอาจจะถูกโดนแบนนะ ซึ่งล่าสุดครับ GTA ครับถูกองค์กรสาธารณะในรัสเซียร้องเรียนให้สั่งแบนก่อนเกมวางจำหน่ายจริงครับทุกคนนะก็คือตอนนี้ยังไม่โดนแบนก็จริงครับแต่ถูกส่งเรื่องไปให้แบนแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหคุณพาช่วยแม่สงสาร140 ล้านเลยทีเดียวเชียวก็น่าจะมีเกมเมอร์อยู่ประมาณสักเป็น 10-20 ล้านนะเนาะถ้า เขาไม่ได้เล่นนี่บอกเลยว่าน่าสงสารจุงเบยนะครับทุกคนอาจต้องมุดเอาหรือเปล่า <laughs> และองค์กรที่ว่านี้ครับเขามองยังไงเนาะว่าทำไมถึงจะแบนเกมนี้ครับนี่ก็คือเขามองว่าเกมนี้เป็นสื่ออันตรายต่อเยาวชนและขัดต่อค่านิยมดั้งเดิมหากกลายเป็นคำสั่งจริงอาจทำให้ผู้เล่นชาวรัสเซียหลายสิบล้านคนไม่สามารถเข้าถึงเกมนี้ได้นี่พูดง่ายๆเลยก็คือ เกมมันรุนแรงเนาะก็ยิงกันโป้งป้างอะไรอย่างงี้ครับทุกคนนะประมาณคนที่เล่นหรือว่าเยาวชนประมาณสัก10 กว่าล้านคนนะก็อาจจะ ไม่เข้าใจบริบทนะเฮ้ยเขายิงกันทำไมอะไรเงี้ยพูดง่ายๆเลยก็คือ นั่นแหละนะก็คือเป็นเยาวชนกันทุกคนนะเขาก็ คิดแทนหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะ และอธิบายต่อด้วยนะGTA 6 ครับถูก มองว่าเป็นแพลตฟอร์มยักษ์ครับที่ถูกจับตามองนะครับนี่ก็คือเป็นเกมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับแล้วก็ตอนนี้ครับกำลังเผชิญกับแรงกดดันด้านการเมืองของนานาชาติครับทุกคนนะก็คือองค์กรที่อยู่ในประเทศรัสเซียนะครับกำลังมุ่งเน้น กับเกมนี้โดยเฉพาะเลยครับแล้วก็ตอนนี้ครับเหมือนจะถูกส่งเรื่องไปให้แบนเกมนี้แล้วครับโดยอ้างเนื้อหานี้ครับมันขัดต่อมนุษยธรรมและเป็นอันตรายต่อเยาวชนนี่แม้เกมจะยังไม่ได้เปิด จำหน่ายก็ตามอะไรเงี้ยทุกคนเลยประมาณนั้นแหละนะครับนี่ก็คือยังไม่ได้เคยเห็นเกมจริงเลยนะแต่สั่งแล้วก็เหมือนจะถูกส่งเรื่องไปให้แบนแล้วนะครับนี่ทุกคนเลย แล้วก็ รองประธานสภา World Russia People นะครับทุกคนนะเขาก็ระบุ ว่าเกม GTA นี้เป็นเครื่องมืออิทธิพลที่อันตรายเป็นพิเศษและกล่าวหาว่าทาง Rockstar เจตนาใส่เนื้อหาที่หยาบคายและบ่อนทำลายคุณค่าทางสังคมพร้อมอ้างว่าการแบนเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องเยาวชนของพวกเรา และสื่ออาจจะนำ เกมนี้ไป เขาเรียกว่านะแบบว่าสื่ออาจจะชักนำไปในทางที่เสื่อมเสียนะครับเนื่องจากถ้าเกมมันออกนะครับเขาอาจจะ เดี๋ยวพวกสื่อต่างๆนะครับก็ต้องเอามาเล่นข่าวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกมดังขนาดนี้เนาะ และถ้าหากเป็นจริงจะเป็นยังไงล่ะทุกคนนะถ้าโดนแบนจริงๆเนาะผลกระทบจะเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดแบนขึ้นจริงครับผู้ ที่ได้ผลกระทบทันทีเลยครับก็คือผู้เล่นในรัสเซียครับจะไม่สามารถซื้อเกมนี้ได้ดาวน์โหลดเกมนี้ก็ไม่ได้ครับหรือไม่สามารถที่จะเข้าถึงแพลตฟอร์มแบบดิจิตอลนะครับเพื่อที่จะโหลดเกม GTA 6 ได้เลยครับนี่ส่งผลให้ฐานผู้เล่นของ Rockstar ครับอาจลดลงไปมากกว่า140 ล้านคนนี่แต่ข่าวอาจจะเวอร์ไปหน่อยนะทุกคนนะก็คือ140 ล้านคนก็คือประชากรในประเทศรัสเซียนะครับเขาคงไม่ได้เล่นทุกคนหรอกเนาะ ถ้าดูใน Google จริงๆครับมีประมาณ144 ล้านคนถึง100เกือบจะ60เลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะก็ขึ้นขึ้นลงลงนั่นแหละนะครับอ่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นจริงครับก็น่าจะประมาณสักอาจสักตีเยอะๆเลยก็น่าจะ 20-30 ล้านเนาะ ประมาณนั้นครับจาก140 ล้านเนาะอ่ะและอาจกระทบต่อโหมดออนไลน์แล้วก็การอัปเดตในอนาคตด้วยครับรวมถึงชุมชนผู้เล่นที่เชื่อมต่อกับตลาดทั่วโลกนะครับเนี่ยอันนี้พูดง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมติว่าถ้ามีโหมดออนไลน์ของเกม GTA 6 นะ ก็อาจจะทำให้เนื้อหามันเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างนี้ครับทุกคนนะก็คือการอัปเดตในอนาคตเนาะและที่สำคัญครับ การ ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงเชื่อมต่อกับตลาดทั่วโลกครับก็หมายความว่าการค้าขายหรือว่าตังทำนองนั้นครับก็อาจจะ ลดฮวบไปแล้วก็ส่งผลกระทบ มากเลยทีเดียวเชียวครับนี่แล้วก็ประเด็นนี้ครับทาง รองประธานของ เรียกว่านะรองประธานของสภา World Russia People นี่ครับทุกคนนะเขาก็พูดต่อนะเขาบอกว่า เกมนี้นะ มันมีผลกระทบอย่างหนักเลยแล้วก็มีฉากทางเพศเยอะเลยทีเดียวเชียวนะโอ้โหตุ้มตั้มกันเลยทีเดียวเชียวนะจากตัวอย่างที่เราได้เห็นมา รวมถึงการ ปรากฏตัวของสาวเต้นเปลื้องผ้าทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะซึ่งเขามองว่านั่นเป็นการละเมิดมาตรฐานทางสังคมแล้วก็ ด้อยค่าคุณค่าดั้งเดิมอย่างโจ่งแจ้งเลยทีเดียวเชียวแม้ซีรีส์ GTA จะมีประวัติอันยาวนาน กับเนื้อหาเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมนะเนื้อเรื่องมาเป็นอย่างนั้นเช่นการ ปล้นแล้วก็การลอบทำร้ายการ และความรุนแรงในโลกเปิดนี่ Open World นะ แต่จุดยืนดังกล่าวได้สร้างความกังวลในชุมชนเกมเมอร์และกลุ่ม LGBT+ ซึ่ง แรงจูงใจเบื้องหลังคำเรียกร้องนี้ก็คือสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะอ๋อก็คือภาคใหม่นี้เหมือนจะจัดเต็มเป็นพิเศษพูดง่ายๆนะครับจากที่เขาได้ดูเนื้อหาต่างๆมาเนาะก็คือมันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะที่เต้นเปลื้องผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะแล้วก็มีการปงกันปล้นอะไรอย่างเงี้ยนะ GTA นะ Grand Theft Auto ชื่อเกมก็บอกแล้วครับเกมปล้นรถอะไรเงี้ยนะแต่อย่างไรก็ตามครับทางสภา รัสเซียเนี่ยก็ไม่มีอำนาจทางกฎหมายโดยตรงนะที่จะสั่งแบนเกมนี้ครับ อ๋อก็คือการ ส่งเรื่องไปเฉยๆครับแต่ก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนการพิจารณานะครับเขาบอกว่าอำนาจทั้งหมดนะครับอยู่ภายใต้หน่วยงานของรัฐนะครับซึ่งดูแลรายชื่อสื่อผิดกฎหมายของประเทศและผ่านมาแทบไม่เคยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมีข่าวดีอยู่ทุกคนและที่ผ่านมาแทบจะไม่เคยสั่งแบนวิดีโอเกมอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำครับแม้เคยปิดกั้นแพลตฟอร์มอย่าง Roblox มาเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้แทบไม่เคยสั่งปิดเกมไหนเลยนะครับทุกคนนะแต่เขาบอกว่าเคยมีประวัตินะครับว่าเคยปิดกั้นแพลตฟอร์ม Roblox ด้วยนะครับเกมโนหนึ่งแห่งโลกของเราอ้าวอะไรวะเนี่ยเกม Roblox ก็แบนเลยครับพี่เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนื้อข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะครับ GTA จะเหลือเลยครับเนี่ย <laughs> อ่ะในตอนนี้ครับ GTA ก็ยังไม่ได้ถูกส่ง ไม่ได้ ถูกแบนนะอย่างเป็นทางการครับและทาง Rockstar ก็ยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ แต่คำขู่ดังกล่าวครับสะท้อนให้เห็นว่าแม้เกมจะยังไม่วางจำหน่ายนะความขัดแย้งด้านศีลธรรมและการเมืองก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ส่งผลต่อ การเข้าถึงและผู้เล่นในประเทศในวันเปิดตัวก็เป็นได้ครับทุกคนเอ้ยโอ้จังหวะนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับทุกคนเอ้ยบอกได้เลยว่า เกมเมอร์ของรัสเซียครับก็น่าจะร้อนๆหนาวๆนะครับโอ้ยไม่ได้เล่นเกม Roblox แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เขาเคยสั่งแบน Roblox หรือว่าแบนไปแล้วนะครับทุกคนเอ๋ย ผมก็ อยากรู้เรื่องราวเหมือนกันวะทุกคนนะก็พิมพ์หาเลยแล้วกันนะตอนนี้ให้คลิปมันยาวขึ้นนิดนึง <laughs> เอาจริงด้วยวะทุกคน นี่ไงผม search ดูแล้วครับทุกคนนะใน เน็ตนะครับตอนนี้นะ Roblox ถูกสั่งแบนนะแล้วก็ตอนนี้ มีการประท้วงด้วยนะครับเมื่อ1เดือนที่แล้วนี่เองเลยครับพี่งานเข้าเลยทีเดียวเชียวโอ้โห ขนาดเกม Roblox ยังไม่รอดนะ GTA มันจะรอดหรือเปล่าครับเนี่ยนี่ไงเดี๋ยวผมอ่านให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงกันนะครับ รัสเซียสั่งบล็อก Roblox แพลตฟอร์มเกมยอดนิยมอันดับหนึ่งของโลกนะมีผู้ใช้มากกว่า8ล้านคน อ้างและเขาก็อ้างว่าเด็กเนี่ยเสี่ยงตกเป็นเหยื่อแต่ผู้เชี่ยวชาญที่ชี้ที่ชัด เฮ้ยผมพูดผิดพูดถูกเยอะจังวะคลิปเนี้ย <laughs> อ๋อเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญครับชี้ว่าเกมนี้มันไม่ปลอดภัยครับแต่เป็นเพราะรัฐควบคุมข้อมูลนั้นไม่ได้นะครับอ๋อง่ายๆแล้วคือเด็กน้อยมันเล่นเกมเนาะแต่เขาก็บอกนะว่าพ่อแม่นะ มันมีเคสเกิดขึ้นที่ประเทศเขานี่ไงเขาบอกว่า มีแม่ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับถูกหลอกให้ซื้อสกุลเงินในเกมครับจนทำให้เธอสูญเสียเงินมากกว่า 3,000 ดอลลาร์นะครับทุกคนนะอุ้ย 3,000 ดอลลาร์เยอะนี่3 3 4 12น่าจะประมาณสัก120,000เลยทีเดียวเชียวใช่ไหมทุกคนถ้าพูดผิดขออภัย <laughs> น่าจะประมาณนั้นเนาะภายในเวลาไม่กี่สิบ นาทีนะโดยเธอเล่าว่าเด็กเปิดโทรศัพท์พ่อแม่เองได้เข้าสู่บัญชีธนาคารแล้วโอนเงินให้มิจฉาชีพได้ง่ายเลยทีเดียวเชียวอ๋อก็คือการเติมบอกนั่นเองนะดูทรงนะครับแต่ ก่อนจะเติมบอกนี่เด็กก็น่าจะรู้บัตรเครดิตของแม่เนาะว่าไหมมันน่าจะ มันเชื่อมไม่ได้นะใช่ไหม มันเชื่อมได้แหละแต่เราต้องรู้รหัสก่อนเนาะใช่ไหมเออว่ะเด็กมันก็จำเป็นนะถ้าเอาบัตรไปเนาะมันก็ต้องแอดบัตรเข้าไปก่อนนะถึงจะซื้อได้นะไม่ใช่ว่าเปิดเกมมาแล้วซื้อได้เลยนะประมาณนั้นแหละเนาะเราต้องเอา บัตรแล้วก็เอารหัสเข้าไปใส่ก่อนอะไรอย่างงี้แอดเข้าไปก่อนนะประมาณนั้นแหละทุกคนนะโอ้ยน่าสงสารจังเลย รัสเซียโดนจำกัด Roblox และซะแล้วนะครับเกมสุดยอดแห่งปีว่าเป็นนั่นโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้ามีข่าวอะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับหวังว่าประเทศของเราก็เงียบๆกันอยู่นะครับหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันที่ต่อไปสวัสดีครับผมนี่แล้วก็ขออภัยด้วยครับแหมพูดผิดพูดถูกเลยทีเดียวเชียวนะ